ครับ สวัสดีครับ ท่านที่แวะเข้ามาชมช่องบุญมี วันนี้ก็มานำเสนอการนอนนะครับ นอนอย่างไรให้มีความสุขครับ นอนลงแล้วก็กรนนะครับ เอาดูดีกรนให้ท่านผู้ชมดูหน่อยลูก กรนลูก กรน กรน มีลาภ มีลาภ ออกมาเลย เร็วๆ ออกมา มานอนกับพี่นี่เร็วๆ มา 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 นอนกับดูดีเร็ว นอนลงงั้น นอนลง นอนลง นอนตรงนี้ มานอนนี่ นี่ นี่ มา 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 โอเค นอนเลย นอนเลย อย่าดื้อ ดูพี่เป็นตัวอย่าง นอน ไปแล้ว สงสัยได้กินกับข้าว นอนลงมีลาภ นอนลงลูก นอนลงเลย ดูครับ ดูว่ามีอาหารอะไรให้กินไหม
ตำบักหุ่ง
เสียใจด้วยครับ ว่าตำบักหุ่งนะครับ โอ้ กินคือกันครับ จะไปกินตำบักหุ่งครับ โอ้ อดแล้ว ไป โอ้ ไปแล้วครับ ไปกินตำบักหุ่งแล้ว มีลาภว่ากินไม่เลือกเลยนะ มิน่าถึงอ้วน